สวัสดีค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้ทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่นคง มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ Arin Food Channel วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมปุยฝ้ายด้วยกันค่ะ ก่อนดูคลิปอย่าลืมเป็นกำลังใจให้อลินด้วยนะคะ โดยการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำขนมปุยฝ้ายด้วยกันค่ะ ส่วนผสมที่นำมาทำเป็นขนมปุยฝ้ายก็เริ่มจากแป้งเค้ก สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผงฟู สอง ช้อนชา ไข่ไก่ สอง ฟองนะคะ จะใช้เป็นเบอร์ไหนก็ได้ค่ะ SP สิบสอง กรัม นมข้นจืดคาร์เนชั่น สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นนมสดก็ได้นะคะ น้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ กลิ่นมะลิครึ่งช้อนชา หลังจากใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้ว เราก็จะเริ่มตีส่วนผสมค่ะ อลินก็จะใช้เป็นเครื่องตีแบบมือถือนะ เริ่มแรกก็จะใช้ speed ต่ำสุดก่อน ค่อยๆตีไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมเข้ากันดี หลังจากนั้นก็ค่อยปรับเป็น speed แรงสุดค่ะ อลินจะตีส่วนผสมด้วย speed แรงสุดแบบนี้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ คือเราจะตีส่วนผสมจนกระทั่งเขามีลักษณะเนียนค่ะ ประมาณนี้อลินก็ว่าใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเติมสีให้กับตัวขนมนะคะ โดยใช้สีผสมอาหารสีชมพูค่ะ ปริมาณที่ใช้ก็ตามความชอบเลยนะคะ ถ้าชอบให้ขนมมีสีชมพูเข้มก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าต้องการให้ขนมมีสีชมพูอ่อนๆแบบอลินก็ใส่สีผสมอาหารลงไปประมาณ สิบสาม หยดนะคะ หลังจากใส่สีผสมอาหารแล้ว อลินก็จะตีแป้งต่อด้วย speed ต่ำสุดนะ จนกระทั่งแป้งเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ เมื่อเราตีแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะสังเกตเห็นว่าตัวแป้งเขาจะมีลักษณะเงาค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับขนมปุยฝ้ายสูตรนี้ อลินไม่ได้พักแป้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะตักแป้งใส่พิมพ์กระดาษสีชมพู แล้วก็นำขนมไปนึ่งได้เลยค่ะ สำหรับวิธีทำถ้วยกระดาษสีชมพูแบบนี้นะ อลินจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ เคล็ดมงคลอย่างหนึ่งที่ชาวจีนถือกันในวันตรุษจีนก็คือเรื่องของขนมมงคลนะ โดยนอกเหนือจากใช้ในการไหว้เทพเจ้าแล้ว ยังนิยมนำมากินเป็นเคล็ดเพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตในปีใหม่อย่างเป็นมงคลค่ะ ก่อนที่จะนำขนมลงไปนึ่งนะคะ อลินก็เตรียมต้มน้ำให้เดือดรอไว้แล้วนะ เราจะใช้เวลานึ่งขนมประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ไฟที่อลินใช้นึ่งขนมก็จะใช้เป็นไฟแรงสุดเลยนะคะ หลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้ว ขนมปุยฝ้ายก็จะหน้าแตกฟูฟ่องสวยงามแบบนี้เลยนะ อลินก็จะใช้ไม้นะคะ จิ้มลงไปที่ตรงกลางของตัวขนมนะคะ เพื่อสำรวจดูว่าขนมสุกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเม็ดแป้งนะคะ ติดไม้ขึ้นมาก็แสดงว่าขนมของเราสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนึ่งขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำขนมมาพักไว้บนตะแกรงแบบนี้ แล้วก็นำขนมออกจากพิมพ์ด้วยนะ เพื่อให้ขนมเย็นตัวลงค่ะ อลินลืมบอกไปนิดนึงนะคะ ก็คือตอนที่ตักแป้งใส่พิมพ์ถ้วยกระดาษ ให้เพื่อนๆใส่แป้งจนเกือบเต็มถ้วยเลยนะ หรือว่าตักให้พอดีกับปากถ้วยก็ได้ค่ะ เวลานึ่งนะคะ ขนมก็จะฟูขึ้นมาสวยงามเลยค่ะ สำหรับขนมปุยฝ้ายที่จะนำไปไหว้ตรุษจีน อลินก็จะใช้ไม้นะคะ จิ้มสีผสมอาหารสีชมพู แล้วก็แต้มลงไปตรงกลางของตัวขนมแบบนี้นะ ความหมายก็เพื่อสื่อถึงความเป็นมงคลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมปุยฝ้ายสูตรนี้นะคะว่ามีความนุ่มแล้วก็ฟูประมาณไหนค่ะ นี่นะคะ เนื้อขนมก็จะเบาแล้วก็ฟูนุ่มมากๆเลยนะ และสูตรขนมปุยฝ้ายที่อลินนำมาฝากวันนี้นะคะ รสชาติก็จะหวานน้อยนะ สำหรับอลินนะคะ อลินคิดว่าความความหวานระดับนี้นะคะ กำลังพอดีเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบหวานมากกว่านี้ ก็สามารถเติมน้ำตาลเพิ่มได้ค่ะ อายุการจัดเก็บขนมปุยฝ้ายสูตรนี้นะคะ ก็สามารถเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องได้นาน สามถึงห้า วันเลยนะ สูตรนี้สามารถทำขนมปุยฝ้ายได้ สี่ ลูกค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาสูตรขนมปุยฝ้ายที่มีความนุ่มแล้วก็ฟูนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำอาหาร สวัสดีค่ะ